คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นกำหนดการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2564 วันและเวลาสอบวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไป วงเล็บภาคกเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีสอบภาคความรู้ความสามารถเฉพาะสำหรับตำแหน่งวงเล็บภาคขอหลักฐานและอุปกรณ์ที่ต้องนำมาในวันสอบ 1. บัตรประจำตัวผู้เข้าสอบโดยพิมพ์จากเว็บไซต์ที่สมัครสอบ 2. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3. หลักฐานการเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลวงเล็บกรณีมีการเปลี่ยนหลังจากสมัครสอบ 4. ผู้เข้าสอบต้องนำดินสอดำเบอร์ 2B ขึ้นไปและยางลบไปเองเพื่อใช้ในการทำสอบ 5. เนื่องจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่เป็นสถานที่สอบในหลายจังหวัดได้กำหนดให้ผู้เข้าสอบต้องนำหลักฐานแสดงผลการตรวจที่ยืนยันว่าไม่มีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วงเล็บโควิด -19 ในระยะเวลาไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการสอบโดยวิธี RT-PCR หรือวิธี ATK มาแสดงในวันสอบดังนั้นเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กำหนดอันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 และเพื่อไม่ให้ผู้เข้าสอบเสียสิทธิ์ในการเข้าสอบผู้เข้าสอบจึงต้องตรวจและนำหลักฐานการตรวจเชื้อโควิด -19 ดังกล่าวไปแสดงในวันสอบด้วย การแต่งตัวเข้าห้องสอบ 1. ผู้เข้าสอบต้องใส่เสื้อยืดไม่มีปกไม่มีกระดุมไม่มีกระเป๋าไม่มีอักษรหรือลวดลายและสวมใส่กางเกงวอร์มขายาววงเล็บชนิดผ้ายืดไม่สวมใส่นาฬิกาหรือเครื่องประดับใดๆห้ามสวมรองเท้าถุงน่องถุงเท้าเข้าห้องสอบ 2. ผู้เข้าสอบต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย วงเล็บไม่มีสายคล้องคอไม่มีลวดลายไม่มีช่องใส่กระดาษซับและไม่มีการใส่กระดาษซับไว้ด้านในหน้ากากโดยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา 3. ผู้เข้าสอบควรไปถึงสถานที่สอบก่อนเวลาสอบไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง 30 นาทีเพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ผู้สมัครสอบสามารถตรวจสอบสถานที่สอบและรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์ www.dlaapplicant2564.com หรือ www.dla.go.th พบทุจริตเรียกรับเงินแอบอ้างแจ้งศูนย์ดำรงธรรมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโทร 02-241-9014 หรือ 02-241-9000 ต่อ 1264 081-174-3785